ทำไมเรายังไม่วาร์ปคำพูดนี้เป็นคำพูดฮิตจากหนังเรื่อง Star Trek นะครับผม และวันนี้ Star Trek จะมาอยู่ในโลกของ World of Warship การ collab สุดพิเศษ และการมาถึงของผู้การสุดพิเศษจาก Star Trek
Starfleet believes in your abilities. The needs of the many.
The warriors of the Empire surge ahead!
Aloha โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha กับเกม World of Warship นะครับ World of Warship นะครับคือเกมเรือรบเชิงกลยุทธ์ที่เราเนี่ยสามารถเล่นเป็นทีมได้ และอาวุธหลักๆในเกมนี้เนี่ยก็มีอยู่ สาม ประเภทนะครับ ได้แก่ปืนใหญ่
Long-range scanners show a Borg stealth ship.
ตอร์ปิโด และก็เครื่องบินนะครับ มีเรือให้เราเลือกมากกว่า หกร้อยห้าสิบ ลำ ที่มีพื้นฐานมาจากประวัติศาสตร์ และแบ่งออกเป็น สิบสาม ประเทศนะครับ และเรือรบในเกม World of Warship ก็แบ่งได้ ห้า ประเภทนะครับ จะมีตั้งแต่เรือรบ เรือลาดตระเวน เรือพิฆาต เรือดำน้ำ และสุดท้ายคือเรือขนเครื่องบินนะครับ และโหมดการเล่นของเกม World of Warship เนี่ยก็มีหลากหลายเช่นกันนะครับ อาทิเช่นโหมดการยึดพื้นที่และทำลายศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับ โหมดทำคะแนนให้ครบ หนึ่งพัน และทำลายศัตรูฝั่งตรงข้าม และโหมดที่เพิ่มมาใหม่ล่าสุดจากการ collab สุดพิเศษจาก Star Trek คือโหมดการโต้กลับของ Vulcan นะครับ และนี่คือเกม World of Warship ซึ่งเป็นเกม Free to Play นะครับ สามารถโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆเป็นแฟนหนังของ Star Trek ก็ห้ามพลาดเนื้อหานี้เลยนะครับ เพราะวันนี้ผมมีลิงก์พิเศษให้ทุกคนด้วยนะครับ Star Trek Starter Pack เลือกผู้บัญชาการพิเศษจาก Star Trek อาทิเช่น Riker Wolf Borg Queen และก็ Janeway นะครับ คุณจะได้ สองร้อย เหรียญกระสาบบัญชีพรีเมียม เจ็ด วัน หนึ่ง ล้านเครดิต และนอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นครบ สิบห้า เกมเนี่ยเราจะยังแจกเรือฟรีอีกด้วยนะครับ คุณจะได้เป็นเรือระดับ สี่ เป็นเรือฟีนิกซ์เรือคุมะ เรือโคเบต เรือดันเต้ แล้วก็เรือเวกฟูนะครับ แค่นี้เนี่ยยังไม่หมดนะครับ เพราะตอนนี้ถ้าคุณเข้าเกมเลยเนี่ยผมมีโค้ดให้อีกด้วย คือโค้ด KABOOM ที่สามารถใช้เพื่อรับ Starter Pack ดีๆในเกมนี้ได้อีกนะครับ คุณจะได้ ห้าร้อย เหรียญกระสาบ สอง ล้านเครดิต บัญชีพรีเมียม เจ็ด วัน เรือประจันบานระดับ สอง มิกาสะ ผู้บัญชาการที่ทักษะเต็มระดับ สิบ นะครับผม เรือลาดตระเวนนะครับระดับ สาม นะครับ เทนยูบวกผู้บัญชาการทักษะเต็มระดับ สิบ แล้วก็ถ้าเกิดเล่นครบ สิบห้า เกมเนี่ยก็ยังได้รับเรือ tier สี่ อีกด้วยนะครับผม หากเพื่อนๆคนไหนสนใจเกม World of Warship ก็สามารถดาวน์โหลดในลิงก์ใน description ของผมได้เลยนะครับ แล้วก็ไปรับโค้ดที่ผมแจกด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นในโหมดของ Star Trek กันนะครับผมก็คือโหมด War Clan นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการไปเจอกับ ราชินีบล็อกนะครับผม น่าจะเป็นไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นราชินีบล็อกหรือเปล่านะครับ แต่เป็นพวกบล็อกนี่แหละนะครับ ในโหมดนี้เนี่ยเราก็จะ ได้สู้กับกองยานหลายลำมากๆนะครับ ที่จะมาโจมตีเราแล้วก็ต้องไปเก็บ artifact ต่างๆ ที่เราฆ่าได้จาก กองยานพวกนั้นนะครับผมเรือพวกนั้นนะ แล้วก็ทำการยึดพื้นที่นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะไป ลุยกันกับทีมงานนะฮะ มาแล้วโอ้ นี่มันเป็นโลกต่างดาวนะครับทุกคน ที่เกมเขาเอ่อ collab สุดพิเศษกับ Star Trek นะครับ เราก็จะได้อยู่ในธีมของ Star Trek เลย ตอนนี้เรือก็จะเปลี่ยนเป็นยานนะครับ <laughs> โคตรล้ำโคตรล้ำ ปะเดี๋ยวเราไปสู้กับพวกบล็อกกัน เดินหน้าเต็มกำลัง
ยานผม
ลุงใช้เรืออะไรลุง เรือ
Live
ยานผมสป
เดิมปะ
and prosper.
ผู้ผู้การสป๊อกนะครับยานผมอ่ะ
เอาเรื่องผมก็ผู้การสปอกเหมือนกันดิปเปอร์ดิปเปอร์ <laughs> ดิปเปอร์เรือนี่นี่ว่าเรือเรือเรือพิฆาต
เด็กภาค
เออจะค่อนข้างที่จะทำ damage ได้สูงนะครับ แต่ว่าบางมาก ของเราเป็นเรือรบนะครับของเอ่อผู้การสป๊อกนะครับ
เด็กเพชรภาค
ก็จะสมส่วนที่สุดแล้วผมว่าจากที่ลองเล่นกันมานะ เราต้องทำการเอ่อเก็บเอ่อ key Alice นะครับให้ได้สาม key นะครับผม แล้วก็ทำลายพวกกองยานของบล็อกนะครับ มีประมาณยี่สิบสองลำนะที่เขาให้เราทำลายนะครับ โหแต่เรือนลำนี้จะช้าหน่อย
เราต้องประจำตำแหน่งเหรอพี่
เขา
เราต้องไป
เขาไม่โผล่กันเลย
ไปยึดในจุดเอ่อเห็นไหมจุด เค เอฟ แอล อะไรพวกนั้นอ่ะ
อ่าอ่า
อ่าไปยึดไปยึดพื้นที่ domination อ่ะ แล้วก็ทำลายยานด้านหน้าเรา โจมตีข้าศึกข้าศึกมาแล้ว
โอ้
ริปเปอร์ระวังนะ ยานยานเองแบบว่า พังง่ายนะเว้ย ระวังนะเว้ย
โอเค อ่ะ
ระเบิดไปหนึ่งสวย
We have sunk an enemy destroyer.
สวยฮะ
เอ่อเลขสามของริปเปอร์จะเปรียบเสมือนตอร์ปิโดอ่ะ ลองลองใช้ดู
อ่าโอเคพี่
ดิ้นหลุดเหรอ
กลับซ้ายพี่ครับสึกกลับซ้าย
โอ้ เมื่อกี้ดิดหลุด
ว่า
กลับซ้ายมากลับซ้ายมาโจมต
โอ้ยใคีรระวังนะใครเกาะหายไปแล้วน่ะ คุณระวังจะตุยเย่นะครับ
ไอ้ดิปเปอร์ไง เปอร์ระวังระวัง
ไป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 
ระวังเรือระเบิดนะน้อง เอ่อถ้าเกาะเอง cooldown อยู่ไอ้กดตัว R ดิปเปอร์ที่มันเป็นรูปสีฟ้า barrier
โอเคโอเค
โจมตีโจมตีศัตรูมาแล้ว ยานบล็อกอยู่ด้านซ้าย
ผมส่งผมส่ง นั่นแหละครับไปแล้วครับ
ตอร์ปิโดตอร์ปิโด
ลำนั้นระเบิดแน่นอน
ดูเลยดูเลยลูกโอ้ยลุงยิงโคตรไกล
ระเบิดแน่นอน
บึ้ม
เฮ้ย
มาเรีย
ระเบิดวะวะมองไม่เห็นน่ะ
หลุด หลุดเออหลุดหลุด map พอดีอ่ะ
เหมือนมันหลุดแมปใช่
กดความพัง
เศร้า
เราอยู่ในจุด K ยังวะยังเนี่ยโอ้ย แรงยังอ่ะ
เล็ก
เริ่มโดนสวนเริ่มโดนสวน
โดนโดน โอ้ยแต่ยานยานของยานของผู้การสป็อกนี่
ยานนี้เยอะมากเลย
ยิงโคตรแรงนะ barrier แบบหายเลยนะ
อ่ะ
ดิปเปอร์เป็นไรน้อง
อ่าน้ำเข้าเรือพี่นิดหน่อย
ไปแล้ว ส่งไปแล้วไปเลย missile ไปเลยครับจังหวะนี้ เตรียมตัวระเบิดได้เลยลำนู้น ตุ้ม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  เรียบร้อยหนึ่งลำ โอ้บาเรียแตก
นายยิงเราทำไมนี่ไงเกาะหายไปสิ
ดิปเปอร์ไปแล้วอ่ะ
ไปเลยพี่ไปเลย
ริปเปอร์
ดิปเปอร์ไปแล้ว โจมตีด้านหน้าสิบสองนาฬิกา
เล่นรอไม่เล่นเล่น
เดี๋ยวใช้ยานแบบพวกพี่ดิปเปอร์รอบหน้าสุดเยอะ
ได้ฮะได้
โอ้แต่ตอนนี้กำลังโดนโจมตีอย่างหนักเลยว่ะ ช่วยด้วยลุงช่วยด้วย
โอ้ยผมก็เจ็บปวดอยู่เช่นกัน โอ้โหเรารู้สึกว่าเราจะเข้ามาในดงศัตรู
เหลือสองตัวเองนะ
เออเพื่อนเราไปไหนหมดวะ เพื่อนเราหายหมดเลย ต้องถอยต้องถอยโอ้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 
Indication of
เพื่อนอยู่กับซ้ายไปอยู่โซนเค
โอ้โห โดนโจมตีอย่างหนักเลยตอนนี้โอ้ผู้การสป๊อกจะแตกแล้วไปเร็ว โอ้โหมาเยอะมากมาเยอะมาก
ไปตรงกลาง
ตุ้ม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 โอ้โห เรือลำหน้าจะแตกแล้ว
นี่ไงโดนไปทีนึง ยานผมก็จะระเบิดว่ะลุง
ฮิวฮิว
อยู่ไม่ทันแล้ว อุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบเกือบเกือบไอ้โดนวะ อย่านะ อย่านะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โหเกือบระเบิด เอาคืนไปเอาคืนไปโอ้โหไม่โดน
มาเพื่อน เพื่อนเพื่อนไม่หลบหน่อยเพื่อน
บาเรียมาพอดี
หืม
พวกบล็อกแม่งโหดจัด โอ้โห บาเรียหายไปเลยว่ะ
บาเรียมาบาเรียมาบาเรียมาได้สู้ต่อ บา
โจมตี ไป ทำลายมัน โดนเรียบร้อยเอ้ยต้องรีบเคลียร์บาเรียก่อน โหไม่โดน บาเรียพังดิวะ อือหือ damage ไปเข้าบาเรียหมดเลยว่ะเสียดายว่ะ ไม่งั้นมันระเบิดแน่นอน
โอ้ยโอ้ยชนเกาะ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 
รีมูฟระบบรีมูฟระบบ เดินหน้าเต็มกำลัง ไปหาเป้าหมาย
แหมพอดี พอดีว่าฮิวมาพอดี
โอ้โหเรียบร้อยมาแล้ว
มาเรียเพิ่งมาเอง
อุ้ยมีหินอยู่น่าจะรอดน่าจะรอดมีหินกันอยู่สวย โหเกือบเกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้
เฟือง
โปรตอนตอร์ปิโดผมใกล้ได้ใกล้ได้ใช้งานแล้ว
ละ ทางขวาคุณนะทางขวาทางขวาคุณ
โอเค โอเค ไป โหไม่โดนแน่เลยว่ะโดนแล้ววะ ไม่โดนว่ะ
โอ้ยติดเกาะปะวะโอ้ยไม่ติดไม่ติดไอ้คุณจะชนผมคุณคุณชนผม
<laughs> จะรออยู่จะรออยู่
อุ้ยลำนี้จะลำลำลำนั้นลำนั้น
พังว่างพังยัง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โดนโดนระเบิดระเบิดระเบิด
โอเคสวย
เอ้ย artifact artifact แอลิสคี
สวย
เตรียมตัวบรรจุโปรตอนตอร์ปิโดไป
ใกล้แล้วลำมันใกล้ใกล้แล้วใกล้ใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้ว
โดนโดนโดนไปแล้วโปรตอนตอร์ปิโดผม ลาก่อนนะเพื่อน ทำลาย
โอ้
สามเกอร์ว่ะพวกเรา อยู่กันแค่สามลำเท่านั้น ริปเปอร์หายไปแล้ว
ทางซ้ายสองลำ
เรือริปเปอร์มันซิ่งไปหน่อย
ผมเพิ่มเกาะ ข้างหน้าเราลำหนึ่งอีก
เดี๋ยวทำลายเกาะให้ อีกนิดนึงอีกนิดนึง เกาะแตกแล้วเกาะแตกแล้วโจมตีต่อได้เลย โอ้หลุด map ไปแล้วว่ะ
เฮ้ย หลุดแมปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายก็เอาเรื่องอยู่นะลุง
ใช่แล้วทางซ้ายสองลำเลยอุ้ยผมโดนผมโดน ผมเริ่มโดนผมเริ่มโดนเขาเริ่มหนักหน่วงกับผมระเบิดแล้วไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง
สี่สิบเก้าวิเลยว่ะ ปืนแม่งช้ามากอ่ะปืนลำแสงอ่ะ
โอ้ยผมโดนผมโดนยับเลยอุ้ยผมจะระเบิด
พังแล้วพังแล้วอุ้ยเราอยู่ในดงลุงต้องถอยลุง
จะระเบิด โอ้ถอยผมผมน่าจะถอยลำบากแล้ว
ลุงถอยลุงถอยถอย
ผมน่าจะถอยลำบากมาก
เพื่อนเลี้ยวแล้วเพื่อนเลี้ยวแล้ว
ผมน่าจะถอยลำบาก
ลาก่อนกัปตันหักขวาด่วน
ขวาเลยครับ
โอ้โหโอ้ลุงเข้าไปในกลางดง
ยังยังยังไงก็ยังไงก็ ถ้าก่อนจะไปก็
ทำลายเกาะให้อยู่ โอ้โหมันมีเกาะดิไม่งั้นมันพังแน่
ลำนู้นจะพังแล้ว แต่มันแต่ผมมันจะพังก่อนเขา
ลาก่อน
ตอนนี้ผมเหลือแค่ติ่ง
ลาก่อนลุง
เออ เกาะมาไม่ทัน ลาก่อน
<laughs> ไปแล้วเข้าไปในดงเลยลุงกลัวเข้าไปในดงเลย โปรตอนตอร์ปิโด ทำงาน โดน ทำลายเกาะก่อนทำลายเกาะสวยลาก่อนนะ บึ้มบึ้มบึ้ม
ไม่นะ
ลำลำ
บึ้ม
เราจะไปแล้ว
โอ้เราแพ้ว่ะ
ลำซ้ายอ้าวเราแพ้เลย
ต้องบอกเลยนะครับว่าในโหมดการโต้กลับของ Vulcan เนี่ยเป็นโหมดที่สนุกและก็มันมากๆเลยนะครับพวกเราเนี่ยก็แพ้ไปในเกมแรกน่าเสียดายมากเลยนะครับที่เรือของทีมงานผมเนี่ยระเบิดไปซะก่อนแต่ว่าทางฝั่งบล็อกเนี่ยก็โหดไม่แพ้กันนะครับเราเลยต้องไปสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งและรอบนี้ผมจะต้องเอาชัยชนะกลับมาเป็นของพวกเราให้ได้เพื่อไม่ให้เสียเกียรติของ ยู เอส เอส Enterprise และถ้าหากเพื่อนๆเป็นแฟนหนังของ Star Trek ก็ห้ามพลาดเนื้อหานี้เลยนะครับเพราะวันนี้ผมมีลิงก์พิเศษให้ทุกคนด้วยนะครับ Star Trek Starter Pack เลือกผู้บัญชาการพิเศษจาก Star Trek อาทิเช่น Riker Wolf Borg Queen และก็ Janeway นะครับ คุณจะได้ สองร้อย เหรียญกระสาบบัญชีพรีเมียม เจ็ด วัน หนึ่ง ล้านเครดิต และนอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นครบ สิบห้า เกมเนี่ยเราจะยังแจกเรือฟรีอีกด้วยนะครับ คุณจะได้เป็นเรือระดับ สี่ เป็นเรือฟีนิกซ์เรือคุมะ เรือโคเบต เรือดันเต้ แล้วก็เรือเวกฟูนะครับ แค่นี้เนี่ยยังไม่หมดนะครับ เพราะตอนนี้ถ้าคุณเข้าเกมเลยเนี่ยผมมีโค้ดให้อีกด้วย คือโค้ด KABOOM ที่สามารถใช้เพื่อรับ Starter Pack ดีๆในเกมนี้ได้อีกนะครับ คุณจะได้ ห้าร้อย เหรียญกระสาบ สอง ล้านเครดิต บัญชีพรีเมียม เจ็ด วัน เรือประจันบานระดับ สอง มิกาสะ ผู้บัญชาการที่ทักษะเต็มระดับ สิบ นะครับผม เรือลาดตระเวนนะครับระดับ สาม นะครับ เทนยูบวกผู้บัญชาการทักษะเต็มระดับ สิบ แล้วก็ถ้าเกิดเล่นครบ สิบห้า เกมเนี่ยก็ยังได้รับเรือ tier สี่อีกด้วยนะครับผม หากเพื่อนๆคนไหนสนใจเกม World of Warship ก็สามารถดาวน์โหลดในลิงก์ใน description ของผมได้เลยนะครับ แล้วก็ไปรับโค้ดที่ผมแจกด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันอีกรอบนึงนะครับ รอบนี้เราต้องเอาชัยชนะเป็นของเราให้ได้ เราต้องเราต้องแบบ มันในยานพวกแม่งแม่งแบบยิงโคตรโคตรแรงอ่ะ ไม่รู้ว่า เราจะกำจัดยังไงครบยี่สิบสองลำให้ไวที่สุดอ่ะ ต้องยิงโปรตอนแบบ รัวๆเลยอะไอ้ก่อนยิงโปรตอนต้องทำลายเกาะมันก่อนนะ
ต้องลุมมัน
เออ
ไปจุดไหนก็ดีพี่
แป๊บหนึ่งนะ
ผมไป แต่ข้าศึกกำลังจะพังครับลำหนึ่ง
โอ้ยแล้วก็สึกจะพังแล้วลำหนึ่งโดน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 บาดเจ็บบาดเจ็บ
ไปอีกพี่ไปอีก
ไกลมากสิบสองกิโล
มีลำหนึ่งเกาะจะพังแล้วมีลำหนึ่งเกาะจะพังแล้วยิงไปละ
กิโลเมตร
กูดาวอยู่กูดาวอยู่ ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
Enemy cruiser sighted.
อีกลำหนึ่งจะพังแล้ว มันมันเบาจังอะ
Problem solved, sir.
เฮ้ยทำลายเกาะตรงนี้ได้ป่ะไอ้ข้างๆเนี่ย สวย
สวยพี่ ข้างๆเหรอ
เออพี่พี่นี่แหละ โดนปะวะโอ้โหมันมีเขาพอดีว่ะ
เกาะพังไปแล้วลำหนึ่ง
เฮ้ย อ่ะ
เอ้าโดนเฉย โดนเฉย
ไปลูก
เอาหลังเอาหลัง
แต่ไม่รู้ว่าติดภูเขาหรือเปล่า
ผมยิง
โอ้โหพังพังอยู่
ติดภูเขา
ไปดูไฟ
พังอยู่พังอยู่พังแล้ววะ
But I have no
แล้วเรือลุงกับเรือผม
ลงไปแล้ว วิ
But not always.
แม่นมากแม่นมาก รีบหนีรีบหนี
ลำข้างลำข้างสวยพัง อ่าดีครับมาดีมาดีมาก
สวยครับ
ด้านขวาผมมาอีกแล้ว เรือ
ผมรอสักครู่นะชาร์จ
เรือพิฆาตเรือพิฆาต
โอเคพี่โอเค
จุดเคเราจะยึดเสร็จแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เจอเรือรบอีกว่ะ มาดิ
ไปเฮดต่อเลย ผมอ้อมไปจุดเฮดต่อเลยนะครับ
ไอ้เก็บของได้นะดิปเปอร์ไอ้ลูกไอ้ฟันเฟืองอ่ะ
โอเคครับโอเค จะไปครับสักครู่
สวย
ไปฮะ
ไปกัปตัน
เอ็ดเลยเพื่อน
สิบสองนาฬิกา
ไอ้
เรือประจันบานเรือประจันบานก่อแตกแล้วเรือประจันบานก่อแตกแล้ว
กันบาน สวย ลำนั้นพังมาแล้วนะ เดี๋ยวจะซิ่งซิ่งไปเก็บตรงนี้ให้
ต้องลุมลำนี้ต้องลุมลำนี้ สวยไปเลยน้อง ลุงมีโปรตอนมาลุงลำหน้าผมก่อแตกไปแล้วมันมีมันมีฟันเฟืองด้วย
มีแต่ว่าไอ้ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
สวยครับสวย
เออ
โหเพื่อนเราจะพังแล้วอ่ะ
Problem solved, sir.
กำลังวนไปช่วยเพื่อนอยู่เรือพี่มันช้า
เออเรือผมช้ามาก โจมตี
เพื่อนไปเก็บซิกแพคมาเดี๋ยวผมไปช่วยดีกว่า
ห้าวินาทีห้าวินาที
ไปช่วยนะ
ห้าวินาที
กำลังไปครับกำลังไป
สามวินาที โปรตอนไป โดนวะ
เกาะ
โดนไปแล้ว
สวยครับสวย
Enemy cruiser detected. Enemy battleship.
ไปแล้วบึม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 
โอเค เพื่อนยิงแตกไปแล้ว
โอ้มันไม่เอ้ยโหมันไม่พังว่ะ มันเกือบพังเฉย
มันมีอีกลำนึงจะพัง
โหโหโอ้โห แล้วหน้ายิงผม เรือลาดตระเวนเรือลาดตระเวน
ช่วยเพื่อนแน่เลย
เอาเรือลาดตระเวนนี่ก่อนดิไอ้ลำจิ๋วเนี่ย
โอเคพี่โอเค อ๋อที่ที่จะพังใช่ไหม
ใช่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 
พังแล้วอีกหน่อยเดียวเองอีกหน่อยเดียวเองจะพังแล้ว
ลำไหนลำไหน
ลำเนี่ยใคร
ประมาณอ่าสิบสามสิบสามนาฬิกาสิบสามนาฬิกา
สิบเอ็ดกิโลอ่ะสิบเอ็ดกิโลอ่ะมาสิบเอ็ดกิโลเลย
อ๋อมี มีเรือจิ๋วอยู่หน้าผมตอนนี้ผมกำลังซัดมันอยู่
โอ้ยเพื่อน
รับรับละ
โอ้ยโหติดติดซากเรือ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเรือจิ๋วแล้วยิงไปแล้วครับยิงไปแล้ว
เออจะพังแล้วจะพังแล้วริปเปอร์
ผมยิงตอร์ปิโด
ถล่มมันถล่มมัน
หันกาขวา
เรือติดเรือติด
ยิงไปแล้ว ยิงไปแล้ว
จะระเบิดแล้ว ระเบิดสวยสวยมากสวยมากโอ้โหเละเละ
โอนสวย เละเทะ
บอกได้คำเดียวว่าเละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
สวยครับสวยไปกันต่อไปกันต่อ
แรง ไปลำเนี้ยโดนแน่นอน
จุดไอครับผมผมตีกลับจุด ไอนะ
Problem solved, sir.
อย่าลืมอย่าลืมดูเลือดอย่าลืมดูเลือดตัวเองนะดูเลือดดูเกาะ
โอเคครับรับทราบครับ
ไป
เฮ้ย
ไอ้ลำ
ไปไปไป
ไอ้ลำหน้าจะพังแล้ว
ไอเรือประจันบานมันจะระเบิดแล้ว
Enemy cruiser sighted.
พังสวย
เออ
ร้อย
Detected.
เฮ้ยเก็บอีกอันเดียวครบเลยนะไอซากตรงนั้นอ่ะ
เนี่ยพี่พี่ไปไปเก็บอยู่กำลังวนไปเก็บ
โอเคโอเค
มีเรือประจันบานหน้าผมครับลำนั้นผมตีกลับตีกลับผมตีกลับ
อยู่
Enemy destroyer detected.
พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่ จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้วริปเปอร์
สวยพี่สวยสวยสวยระเบิดแล้วสวย
โอเคสวย
ผมกำลังหันหันกลับเรือ
เอ้ยงานหลักสำเร็จว่ะ
คืออะไรวะงานหลักเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าตอนตอนนี้จะพังเนี่ย
เราเหลือ อันนี้อันนี้เรา เหลือเราเหลือนี่ลุงเราเหลือทำลาย
I have no wish to serve under them, but not always.
ทำลายพวกบล็อกให้ครบยี่สิบสองลำตอนนี้
โอเคครับรับทราบ เราต้องโจมตีมัน ยิงมันให้ทะลุ
ลุงลุงติดเหรอลุงเรือติดเหรอ
อ๋อเรือมันพังแล้ว พี่ชนกับเรือมันไง
อ๋อโอเค โอ้โจมตีโดนโจมตี
เฮ้ยมีเรือเกิดใหม่ เราโจมตีมัน
พวกบล็อกมาทางซ้าย
เฮ้ยหันกลับหันกลับสิ
โปรตอน reload โจมตี
ไปเลยลูก พังแน่นอน
ไปแล้วโปรตอนไปแล้วโปรตอน missile ไปแล้ว ตุ้ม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  ระเบ
อยู่ไกลมากผมิระเบิดไปเลย
ดโอ้โห
ไปรวมกับเพื่อนดีกว่า
reload shield
นะสิบเอ็ดกิโลเมตรยังไกล
ใกล้แล้ว
เอ้ยมันตีผมแรงตีผมแรง
เราใกล้สำเร็จแล้วเป้าหมายเรา
หลบหลบหลบ
ทหาร ระวังทางซ้ายเรือประจันบานไอเรือพิฆาต
อีกสามลำอีกสามลำไล่อีกสามลำ
สวยฮะ
เรือพิฆาตมาทางซ้าย
กลับกลับ กลับซ้ายตัวนึง โดนอีก
สวย
หักลำ
เดี๋ยวเรือเรือ
เจอไอ้เจอด้านหลังเจอด้านหลัง
เอาเรือพิฆาตก่อนเรือพิฆาตจะระเบิดแล้ว
โอเคครับโอเคเรือพิฆาตรับทราบ
ตูมระเบิด
ทำไงครับ
สวย
สวย
อีกแค่สองลำอีกแค่สองลำชัยชนะอยู่แค่อีกสองลำเท่านั้น
แล้วรับรับหลัง อุ้ยอ่าอ่า
พลทหารดิปเปอร์ใจเย็น
อ่า
<laughs> พลทหารดิปเปอร์ดี
นี่ไง หันหันกลับหันกลับแล้วยิงมันผมหันกลับแล้ว มาสิ
สวยอีกแค่ลำเดียวอีกแค่ลำเดียว
ผมยิงไปแล้วผมยิงไปแล้วเต็มเต็มโอ้
โจมตีโจมตี
โดนโดนอยู่โดนอยู่
เรือพิฆาตกำลังเข้าหลังเองดิปเปอร์
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วแล้วผมไว้มันอยู่ ไม่ทราบ
โอ้พี่โดนโจมตีอย่างหนักเลย
ว้าผมจะอับปางแล้ว
โอ้
เกาะมันแตกพี่เกาะมันแตกเกาะมันแตก
สิบสองวิสิบสองวิพอตอนพี่จะชาร์จเสร็จ
อ่าสิบเก้าวิเอ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ระเบิดดิวะทำไมไม่ระเบิดทุกทีวะ ไป
เอว
โดน
เอว
ไม่โดนเหรอ
ผมหนังอินเดียมันอยู่ โดนโดนโดนอีก
Reload shield
ก่อนมาแล้วโอเค ก่อนมาแล้ว ตอร์ปิโดไปอีก
โดนเฉย
ไป
ลำนี้จะระเบิดแล้ว เราต้องยึดพื้นที่เหรอ
ผมไม่โดน
ระเบิดระเบิดแล้วระเบิด
สวยอะสวยสวย
สวยสวยสวย
แล้ว
ไปจุดดีไปจุดดีไปจุดดี
ตีกลับสักครู่ รับทราบว่ากัปตันจุดดี
กำลังเสริมของบล็อกจะมาแล้วอ่ะ มาจากไหนวะ
จะทางไหนอ่ะ
ด้านหลังมาด้านหลังมา
มาอีกลำนึง
ด้านหลังมาเรือเรือประจันบานเรือประจันบาน
อ่ะ รับทราบรับทราบเรือประจันบานเรานั้นเจ็บแล้วพี่
ลาก่อนนะเพื่อนไปแล้วโฟตอน ตูม ข้าศึก
จุดดีเรายึดแล้วเราต้องยึดยึดจุดสุดท้ายจุด
ทำลายข้าศึกเรียบร้อย
C จุดจุด C
สวย จบแล้วมั้งเนี่ยอย่างน้อยสี่สี่พื้นที่น่าจะผ่านแล้วนะ
อ่า
อ๋อแล้วก็แล้วก็มีมีทั้งหมดด้วย
ได้นี่เหลือยึดพื้นที่หลักทั้งหมดไง
โอเคโอเค ประจำการ
เฮ้ยเพื่อนเราพังเหรอ
เรือลาดตระเวนเรือลาดตระเวนจอเกาะแล้วจอเกาะแล้วจอเกาะแล้วถล่มถล่ม
ไปครับไป ลาดตระเวนด้านหน้า กำลังยิงครับกำลังยิงกำลังยิงถล่ม
โอ้โหปะปะ
ยิงไปแล้ว
พังแน่นอน
ปะทะกับลุง
ยิงไปแล้ว
พังแน่นอนอ้าวเลยกระสุนเลย
เลยเหรอ เลย <laughs> เฮ้ยเรือประจันบานเข้าหลังพี่
เราไปพี่กำลังยิงกำลังยิงอยู่กำลังยิงอยู่
เกาะแตกแล้วเกาะแตกแล้ว
I have no wish to serve under them.
ต้องตีกลับข้างต้องตีกลับข้าง
โอ้โหพี่โดนล้อมเลยพี่โดนล้อมเลย
เร็วข้างแล้ว
โอ้โอ้โอ้
ตอร์ปิโดยิง
โอ้ โอ้ก่อนจะแตกแล้ว
ยิงตอร์ปิโดไปแล้วโดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็มพัง
สวยสวยสวยดิปเปอร์อู้ระเบิดแล้วสวยมากน้อง
พี่กำลังไปยังจุด C
เหลือเรือพิฆาตเรือพิฆาตเรือพิฆาตลำลำลำหลัง
เฮ้ยเรือพิฆาตข้างหลังผมเอล
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ โอ้ทางซ้ายก็มาว่ะ เรือพิฆาตทางซ้าย
ยิงผม
พี่ทำลายก่อยแล้วพี่ทำลายก่อยแล้วจะพังแล้วอีกนิดเดียวจะพังแล้ว
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเรือพิฆาต จะพังแล้วจะพังแล้ว
จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว
สวยฮะ
ชนะชนะ
เย
เอ้๊
น่าเสียดายที่เราเหลือภารกิจสุดท้ายนะครับเราต้องไปยึดพื้นที่ในโซนดีแต่ไม่เป็นไรครับเราผ่านภารกิจหลักๆไปหมดแล้วนะครับและนี่ก็เป็นชัยชนะครั้งแรกของพวกเราในการมาเล่นโหมดการโต้กลับของพวก Vulcan นะครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับในความมันของเกม World of Warship สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองเล่นเกมนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองเล่นดูนะครับซึ่งมันเป็นเกมที่ free to play ด้วยนะครับสามารถดาวน์โหลดเล่นได้เลยนะครับยิ่งเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยยิ่งสนุกมากๆเลยนะครับผมและอย่าลืมนะครับว่าผมเนี่ยมีโค้ดให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับโค้ด StarTrek Starter Pack นะครับเลขโค้ดหนึ่งคือโค้ด KABOOM Starter Pack นะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ใน description ได้เช่นกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับและก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมและเรามาโลดแล่นกันในโลกของ World of Warship ด้วยกันนะครับ